เอาละครับก็สวัสดียามเช้าคุณผู้ดูคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MeGold มีทอง Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตราคาทองคำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ เป็นการอัปเดตราคาทองครั้งที่หนึ่งของวันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย บาทนะครับ นี่คือราคารับซื้อของทองคำแท่งนะครับ ในส่วนการขายออกของทองคำแท่งนั้นอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดร้อย บาท ในส่วนของทองคำรูปพรรณนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่สิบเจ็ด บาท สิบสอง สตางค์ ราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาของทองคำในวันนี้นะครับ ในการอัปเดตครั้งที่หนึ่งแบบสดๆร้อนๆในเวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ ในช่วงเวลาต่อๆไปนะครับ ผมจะอัปเดตให้ทุกคนทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดราคาทองในปัจจุบันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ